กองหนม ถวายความเคารพพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ข้างขวา ระวัง
เป็นช่วงสำคัญที่สุดของการซ้อมพิธีสวนสนามและถวายสัตย์ปฏิญาณตนของทหารรักษาพระองค์ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในวันนี้ โดยพลเอกหญิงสมเด็จพระนางเจ้าสุทิดา พัชรสุธาพิมลลักษณ์พระบรมราชินีทรงนำการสวนสนามของทหารมหาดเล็กราชวัลลภรักษาพระองค์และทหารรักษาพระองค์สามเหล่าทัพในตำแหน่งองค์ผู้บังคับการกองผสม การสวนสนามราชวัลลภเทิดไท้จอมราชันเจ็ดสิบสองพรรษามหามงคลในวันที่สามธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่จะถึงนี้ ยังถือเป็นครั้งแรกในรัชกาลและเป็นครั้งแรกในรอบ สิบหก ปีด้วย ซึ่งในโอกาสพิเศษครั้งนี้ทั้งสามเหล่าทัพพร้อมใจจัดการแสดงก่อนเวลาโดยกองทัพบกจะจัดแสดงไหว้ครูมวยไทยกับแม่ไม้มวยไทยกองทัพเรือจัดแสดงอาวุธประกอบดนตรีหรือแฟนซีดริลกองทัพอากาศจัดแสดงดัมชีฟเป็นการแสดงต่อสู้ของนักรบไทยประกอบดนตรีโบราณเช่นกองสะบัดชัยบรรเลงร่วมกับเครื่องดนตรีสมัยใหม่ นอกจากนี้หลังเสร็จพิธีประมาณ สิบแปดนาฬิกาจะมีการแสดงของโดรน สองพัน ตัวแปลอักษรเป็นรูปภาพต่างๆด้วย ทั้งนี้กองทัพไทยเชิญชวนประชาชนรับชมทางโทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทยเพราะพื้นที่จัดพิธีอยู่ในเขตพระราชฐานมีพื้นที่จำกัดถ้าประชาชนเดินทางมาเป็นจำนวนมากพื้นที่อาจรองรับไม่เพียงพอพร้อมกันนี้สำหรับการซ้อมที่จะมีขึ้นอีกในวันที่ สามสิบ พฤศจิกายนและวันสวนสนามจริง สาม ธันวาคมแนะนำประชาชนหลีกเลี่ยงเส้นทางจราจรโดยรอบถนนพิษณุโลกและถนนราชดำเนินกลางด้วยเอกวัฒน์คำบลือถ่ายภาพสุวิทย์ วิมลสำนักข่าวไทยอสมท รายงาน